ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพริกไทยดำ Studio ได้ทำคลิปกันต่อไปยาวๆ
วันนี้มาแปลกหน่อยไม่ต้องตกใจ ใครอยากได้ชุดนอนเอาไว้ใส่สั่งได้ที่แฟนผมเลย <laughs> เขาว่าหน้าตามันกวนตีนเกินหรอวะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมพริกไทยดำ Studio คลิปนี้เราจะมาจัดอันดับโคตรพ่อโคตรแม่ฉลาม ถ้าขึ้นชื่อว่าฉลามนั้น ทุกคนจะต้องรู้สึกหวาดกลัวและผวาอย่างแน่นอน โดยฉลามปัจจุบันพบมากกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ชนิดหลากหลายสายพันธุ์ซะเหลือเกิน ฉลามมีการวิวัฒน์พัฒนาการ สามารถปรับตัวดำรงชีวิตได้ทุกสภาพแวดล้อมทั่วโลก ตั้งแต่เขตร้อนไปยังเขตที่หนาวกันเลยทีเดียว ปลาฉลามทุกชนิดนะครับเป็นสัตว์ที่กินเนื้อ มันเป็นนักล่าในท้องมหาสมุทร กินสัตว์ชนิดต่างๆเป็นอาหาร ตั้งแต่สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ไปจนถึงสัตว์ที่มีขนาดเล็ก มีนิสัยที่ดุร้าย ฟันกรามที่ทรงพลัง และมันยังสามารถทำร้ายมนุษย์หรือกินมนุษย์เป็นอาหารได้ด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อาหารของมัน และการออกลูกของปลาฉลามนั้นนะครับ มันไม่ใช่ออกลูกเป็นไข่ มันออกลูกเป็นตัว โดยตัวผู้จะมีอวัยวะเพศที่ยื่นออกมาข้างลำตัวอย่างเห็นได้ชัด ขนาดลำตัวของตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ ฉลามแต่ละชนิดนั้นนะครับ มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไม่มาก แล้วเราจะจำแนกฉลามแต่ละชนิดได้อย่างไรล่ะ ว่ามันอยู่สายพันธุ์ไหนชนิดไหน งั้นก็ไปรับชมในแต่ละอันดับกันเลย อันดับที่หนึ่ง ฉลามแปซิฟิกสลิปเปอร์ โดยความยาวเฉลี่ยประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ และมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ สามร้อยหกสิบสองจุดเก้า กิโลกรัม ในระดับความลึกตั้งแต่จากผิวน้ำไปจนถึง สองพัน เมตรใต้ท้องทะเล ใครอยากจะเห็นฉลามชนิดนี้นะครับ สามารถพบมันได้ในน่านน้ำอุ่น และพบมันได้ในที่ตื้นในน่านน้ำเย็น แต่ถ้าใครกลัวฉลามจนเยี่ยวราดกระเด็น ไม่ต้องไปลำบากลำเค็ญ ก็ได้เห็นฉลามตัวเป็นๆในช่องพริกไทยดำ ชิบหายมาเป็นบทกลอนเลยวะ พอด้วยความที่ฉลามแปซิฟิกสลิปเปอร์นะครับผมมันอาศัยอยู่ในน้ำลึกและเย็นมากๆเลยอุณหภูมิประมาณ สี่ องศาเอง ตับของมันจึงไม่มี
Squalene.
เพราะว่าเจ้าสารนี้มันจะแข็งตัวนะครับ และก็ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายของมันเลย เนื้อของฉลามแปซิฟิกสลิปเปอร์นั้นมียูเรียอยู่ปริมาณที่น้อย แต่มีไนโตรเจนที่เข้มข้นมากๆ ซึ่งจะไปช่วยทำให้โปรตีนที่อยู่ในกล้ามเนื้อของมันนะครับ คงอยู่ได้ในความลึกที่สุดยอด หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันอาศัยอยู่ในน้ำลึกขนาดนั้นมันจะเอาอาหารจากที่ไหนมากิน โดยฉลามแปซิฟิกสลิปเปอร์นะครับ มันได้มีการปรับตัวให้เข้ากับท้องทะเลที่ลึก มันได้พัฒนากระเพาะอาหารของมันนั่นเองนะครับผมเพื่อให้สามารถกักเก็บอาหารได้ปริมาณที่มาก โดยความจุประมาณถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัมกันเลยทีเดียว เปรียบเทียบแบบง่ายๆนะครับ สามารถเก็บคนสองคนไว้ในกระเพาะอาหารของมันได้เลย เวลาที่ร่างกายของมันต้องการอาหารนะครับ มันก็จะไปเรียกใช้อาหารที่มันกักเก็บเอาไว้ในกระเพาะของมันนั่นเอง และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงสามารถอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกได้เป็นเวลานานๆ และฉลามชนิดนี้นะครับ มาพร้อมกับขากรรไกรที่โคตรทรงพลัง ขากรรไกรของเจ้าฉลามแปซิฟิกสลิปเปอร์นะครับ จะเรียงตัวเป็นแนวขวาง ซึ่งจะทำให้มันสามารถกระชากเนื้อของเหยื่อที่หนังนั้นหนาได้ เหยื่อของมันนะครับ ก็จะมีทั้งปลาหมึก หอยทากทะเล ปู ปูเสฉวน แมวน้ำ และโลมา ตัวเมียนะครับเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์จะมีความยาวประมาณ สามจุดเจ็ด เมตร และตัวผู้ยาวประมาณ สี่ เมตร ระยะเวลาในการตั้งท้องนานประมาณ สอง ปี ออกลูกทีละ สิบ ตัว โอ้โห ออกลูกทีเดียวทันกินทันใช้เลย และลูกฉลามที่เกิดใหม่นั้นยาวประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง เซนติเมตร อันดับที่สอง ฉลามเสือหรือ tiger shark โดยมีความยาวประมาณ เจ็ดจุดสี่ เมตร น้ำหนักประมาณ เก้าร้อยเจ็ดจุดสอง กิโลกรัม หรือประมาณเกือบเกือบหนึ่งตันนั่นเอง ฉลามเสือนะครับจะอาศัยอยู่ในน่านน้ำทั้งใกล้และไกลชายฝั่ง และตั้งแต่ผิวน้ำตื้นไปจนถึงผิวน้ำลึก หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร พอด้วยความที่มันไม่เกี่ยงที่อยู่อาศัย จึงทำให้มันออกข่าวบ่อย ว่าไล่กัดคนนู้นบ้างไล่กัดคนนี้บ้าง มันจะออกหากินไปเรื่อยๆนะครับ เดินทางไกลเป็นพันๆกิโลเมตรระหว่างทวีปหรือข้ามทวีปเลยทีเดียว ฉลามเสือที่มีอายุน้อยนะครับ ร่างกายจะเป็นสีเทา ท้องสีขาว และลายสีดำบนหลังเหมือนคล้ายๆกับเสือ ซึ่งลายนี้จะจางหายไปเมื่ออายุมากขึ้น ฉลามเสือเพศที่ใหญ่ที่สุดก็คือเพศเมีย ไม่ใช่เพศผู้เหมือนกับมนุษย์ และเพศเมียมีขนาดลำตัวยาวถึง เจ็ดจุดสี่ เมตร เพศผู้นั้นต่อยดอยไปเลย และชื่อก็ได้บอกอยู่แล้วว่าเป็นฉลามเสือ เพราะฉะนั้นนิสัยของมันค่อนข้างที่จะดุร้าย จะออกหากินตามผับตามบาร์เวลากลางคืน เอาความจริงของตัวเองมาพูดอีกแล้ว มันเป็นสัตว์ค่อนข้างจะสันโดษไม่ค่อยมีเพื่อนคบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาออกล่าของมันก็จะออกล่าเพียงตัวเดียว อาหารของมันก็จำพวกปลากระดูกแข็ง หอยสัง ปู นก หรือแม้กระทั่งซากศพซากหอยที่ตายแล้วมันก็กินเด้อ กินง่ายอยู่ง่ายชีวิตยืนนาน และมนุษย์นะครับยังเคยพบสิ่งแปลกๆในกระเพาะอาหารของเจ้าฉลามเสือด้วย มีทั้งรองเท้าเก้านิ้ว ใบขับขี่ กีบเท้าวัว เขากวาง เกาะนักรบสมัยกลาง และสุ่มไก่ โอ้โห แม่งกินทุกอย่างจริงๆ หรือว่าเป็นเพราะมนุษย์ทิ้งอะไรไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง อันดับที่สาม ฉลามขาวยักษ์หรือ Great White Shark มีลำตัวยาวประมาณ แปด เมตร น้ำหนัก สองพันสองร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม หรือ สอง ตันกว่าๆ ฉลามขาวยักษ์จะอาศัยตั้งแต่ผิวน้ำไปจนถึงระดับความลึก หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้าจุดสอง เมตร หรือประมาณกิโลกว่าๆนั่นเอง มันเป็นนักล่าขนาดใหญ่ ดุร้าย และทรงพลังมากที่สุด ซึ่งสามารถฆ่าคนได้เพียงแค่การกัดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น โดยมันจะมีอวัยวะสัมผัสพิเศษเหมือนฉลามชนิดอื่น ซึ่งสามารถตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมาจากปลาที่มีชีวิตเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำ ทุกครั้งที่สิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ จะสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา และปลาฉลามขาวก็มีสัมผัสที่ไวมากเป็นพิเศษที่สามารถตรวจจับแม้มีความแรงเพียง หนึ่งทับ หนึ่งพัน ล้านโวลต์ และถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ มันสามารถตรวจจับแสงแฟลชได้ในระยะ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรเลย หรือถ้าจะให้เปรียบเทียบอีกก็คือจากภูเก็ตขึ้นไปเชียงใหม่ ไปสัมผัสอากาศหนาวอ่ะ ถ้าอย่างนั้นสัตว์ที่อยู่ในรัศมีนี้ก็หมดหนทางที่จะรอดจากฉลามขาวยักษ์ ฉลามขาวยักษ์เป็นสัตว์ที่กินเนื้อเหมือนกับฉลามชนิดอื่นๆ เหยื่อที่มันจะล่าก็จะมีเช่นปลา โลมา แมวน้ำ สิงโตทะเล และเต่าทะเล มีแต่ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลย อัตราความสำเร็จของการล่าในแต่ละครั้งอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าการออกล่าแต่ละครั้งนั้นเสี่ยงที่มันจะได้กินหรือว่ามันจะอดตาย แต่ส่วนใหญ่แล้วจะได้กิน และนอกจากที่มันรับคลื่นความถี่ไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี ฉลามขาวก็ยังมีจมูกที่ไวต่อกลิ่นเป็นอย่างมาก เพราะว่าฉลามขาวสามารถได้กลิ่นเลือดเพียงหนึ่งหยดที่อยู่ออกไปไกลถึง สาม กิโลเมตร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  acting มันมาเองอย่าด่ากันเด้อ อันดับที่สี่ ฉลามบาสกิ้งหรือ basking shark ในภาษาอังกฤษ โดยลำตัวของมันนั้นมีความยาวประมาณ สิบสองจุดสาม เมตร น้ำหนักถึง สามพันหกร้อยสามสิบ กิโลกรัมหรือ สาม ตันครึ่งกว่าๆเกือบ สี่ ตันเลย เจ้าฉลามตัวนี้นะครับอาจจะดูน่ากลัวแต่มันไม่ใช่นักล่ากระหายเลือดเหมือนเจ้าฉลามอื่นๆ หรือจะพูดง่ายๆก็คือเจ้าฉลามใจดีนั่นเอง และน้ำหนักของมันนะครับเมื่อโตเต็มวัยอาจจะเท่ากับเครื่องบินเจ็ตสี่ที่นั่งกันเลยทีเดียว มันเป็นนักว่ายน้ำที่เชื่องช้าว่ายไปเรื่อยๆ โดยการส่ายสลับทั้งตัว ซ้าย ขวา ด้วยความเร็วเพียง สี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น และอาหารสำหรับฉลามบาสกิ้งนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยประจิ๋วหลิวต่างๆ โดยปากของมันนะครับจะอ้าตลอดเวลาตอนที่มันว่ายน้ำเพื่อกรองกินสัตว์เล็กสัตว์น้อยเข้าไปในช่องปากของมัน และจุดที่น่าสนใจของเจ้าฉลามบาสกิ้งนี้ก็คือตับของมันนั่นเอง โดยตับของมันจะหนักถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวของมันเอง ประกอบไปด้วยน้ำมันประมาณ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ลิตรป๊าด และแล้วก็มาถึงเจ้ายักษ์ใหญ่แห่งมหาสมุทรนั่นก็คืออันดับที่หก เมกาโลดอน นักล่าดึกดำบรรพ์แห่งมหาสมุทร อันดับนี้ขอทำเสียงหลอนๆหน่อยนะครับ เพราะเจ้าเมกาโลดอนนี้มันได้สูญพันธุ์หรือว่าตายไปแล้ว ปริศนาเมกาโลดอน อะไรที่ทำให้เจ้าฉลามใหญ่ที่สุดนี้สูญพันธุ์ไปได้ ฉลามที่ใหญ่ที่สุดนี้เคยแหวกว่ายในท้องมหาสมุทร มันอาจจะตัวโตเกินไปที่มีแนวโน้มจะสูญพันธุ์ งานวิจัยชิ้นใหม่ชี้ว่าโดยสาเหตุที่ลึกลับบางประการ อสุรกายแห่งท้องทะเลนี้ขยายใหญ่ขึ้นในช่วงเวลา สิบสี่ ล้านปี จากนั้นพวกมันก็สูญพันธุ์ไปกันหมด หลายคนคงอยากรู้แล้วว่ามันใหญ่และยาวเท่าไหร่ นักวิทยาศาสตร์ได้วิจัยจากซากฟอสซิลว่าเมกาโลดอนสามารถยาวได้ถึง หกสิบ ฟุต หรือ สิบแปด เมตรนั่นเอง และมีพละกำลังการกัดมากกว่าไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสเล็กด้วยความยาวและการกัดที่ทรงพลัง เมกาโลดอน คือสุดยอดนักล่าในมหาสมุทรจนกระทั่งมันสูญพันธุ์ไปเมื่อ สอง ล้านปีก่อน ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบ สามารถรับชมคลิปเก่าๆได้ทางนี้เลย กดเลยกดเลย และผมได้ทำอีกช่องหนึ่งกับแฟนสำหรับสายกินสายเที่ยวสายแกล้งทำทุกสายเลย ลองไปรับชมกันได้รับรองสนุกแน่นอน ว้าวว้าวว้าว